อายุก็มากแล้ว รถก็ไม่ค่อยได้ขับ เราก็ใช้มันมานาน แต่รักมาก แต่ว่าก็กลัวขายไม่ออกนะ
ผมเป็นทั้งวิศวกรแล้วก็คุณพ่อครับ ถ้าพูดถึงรถมือสองเนี่ยผมกังวลมากเลยครับ เพราะเคยมีประสบการณ์ที่มันไม่ดีเลยครับกับรถมือสองเนี่ย
มิจฉาชีพตอนนี้ก็เยอะไอ้การกรอกข้อมูลออนไลน์เนี่ย ถ้าเรากรอกอะไรไปเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เราไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ที่เราได้มาเนี่ยมันถูกต้องทุกอย่างไหม จนผมมาเจอเว็บ Roddonjai เนี่ยครับ
พอเรามาขายกับ Roddonjai เนี่ย เว็บไซต์มันดูน่าเชื่อถือนะเขามีบริการผู้ช่วยลงขายด้วยนะแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งถ่ายรูปกรอกข้อมูลมีบริการนัดหมายตรวจสภาพรถให้เสร็จเลย
คือข้อมูลต่างๆแน่นมากครับ ทั้งรายละเอียดของผู้ขายแล้วก็รายละเอียดของตัวรถเนี่ยครับ
สบายไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมาวุ่นวายเขาจัดแจงให้หมด
คือรถคันนี้ที่ผมขายนะครับผมก็จะซื้อรถคันใหม่ครับแล้วก็เสียดายรถคันนี้มากไม่รู้จะทำยังไงกับมันก็เลยตั้งใจจะขายเองครับแต่มันติดตรงที่ผมไม่มั่นใจเรื่องการตั้งราคาขายนะครับว่าจะตั้งเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสม
จริงๆแล้วตัวเราเองอะเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องรถมือสองเท่าไหร่ ถ้าราคากับคุณภาพมัน work แต่หาให้โดนใจอะยากมากนะเราเพิ่งเคยเห็นเว็บนี้เว็บแรกนะที่เขาบังคับตรวจสภาพรถทุกคันเลยอะถ้าคุณภาพไม่ผ่านพวกรถชนหนักน้ำท่วมกอไม้มาเนี่ยปัดตุ๊บหมดไม่ได้ประกาศขายหรอก
เขาวัดจากคุณภาพของรถเราเนี่ยแล้วก็ประเมินว่ารถเราเนี่ยควรอยู่ในราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับคนที่มาซื้อเนี่ยก็สามารถวางใจได้เพราะว่าเขามีตัวอ้างอิงจาก TTB Blue Book ครับดูได้เลยว่าคุณภาพรถประมาณเนี้ยกับราคาเท่านี้มันเหมาะสมหรือเปล่าที่ผู้ซื้อจะซื้อ
ตอนเลือกรถเราก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่จิ้มคันไหนก็ได้คันนั้นการันตีทั้งคุณภาพทั้งราคา
มีปัญหาเรื่องรถกับที่บ้านค่ะ อยากขายรถ พอเห็นโฆษณารถโดนใจ ก็เลยตัดสินใจขายรถตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ แต่ใจก็กลัวนะคะว่าจะขายยาก
ตัดสินใจซื้อรถให้ลูกไปใช้ที่มหาลัยค่ะ รายจ่ายช่วงนี้เยอะนิดนึง ก็เลยตัดสินใจมองเป็นรถมือสองแทน
พอได้ขายจริงคือเว็บไซต์เขาลงขายนี่ง่ายมากเลยค่ะ โฆษณาเขาเยอะด้วยนะคะ ขนาดเรายังเห็นโฆษณาเขาเลยค่ะ ถ้าได้ลองขายก็น่าจะมีคนเห็นเยอะ ขายจบไวได้อยู่แล้วค่ะ
พอมาเจอเว็บ Roddonjai นอกจากจะได้รถที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็บริการจัดไฟแนนซ์ให้เลย ไม่ต้องวุ่นหาไฟแนนซ์เอง เจ้าหน้าที่บริการถึงที่สบายขึ้นมากเลยค่ะ เนอะ
จริงค่ะพี่เว็บไซต์นี้นะคะเขา